ชนะเลิศครับระหว่างสีชมพูกับสีเหลืองนะครับ ในครึ่งเวลาแรกนะครับสีชมพูนำอยู่ด้วยสกอร์2-1ครับเปิดบอลมาแล้วครับ นี่ครับนี่ครับเปลี่ยนผู้รักษาประตูใหม่ครับ พุ่งบอลมาแล้วครับเอาครับเอาครับนี่ผู้รักษาประตูหรือเปล่าครับคนนี้คุ้นครับ ตรงนี้สกัดออกสกัดออกเลี้ยงเดียวแหวกเดียว ยังอยู่ไหมครับเอาบุญกลับเอาบุญกลับเอาบุญกลับเอายังไงโอ้โห ลูกนี้ครับ เอาให้ผู้ ลูกนี้ยิงไม่ตรงนะครับ เอาถอยครับถอย ให้เลยเส้นครับถอยให้เลยเส้น เปิดบอลโดยผู้รักษาประตูครับ เอายังไงครับยังไงครับยังไงครับยังอยู่ไหมครับ เอาครับสีเหลืองรถเดียวครับสีเหลืองรถเดียวจิ้มลูกนี้ครับโอ้โห นี่ครับ super save ครับแม่ ครับสีเหลืองครับ สีเหลืองได้ส่งบอลนะครับ เปิดเข้ามาข้างในครับเอายังอยู่ไหมครับ สีชมพูงัดออกไป ไปเองครับสีชมพูไปเองครับหลบไปหนึ่งคนครับโอ้โหลูกนี้ฟาวแน่นอนครับ ลูกนี้ฟาวนะครับฟาวแล้วกรรมการต้องวิ่งเก็บบอลก่อนครับ ต้องเก็บบอลก่อนครับเราไม่เก็บบอลนะท่านจะไม่ได้ลูกบอลครับ นี่ครับชี้ครับนี่ครับวางแผนครับบอกให้เพื่อนกระจายออกไปครับ เอาอัดเอาไปข้างในเลยครับเอาครับสีชมพู รับต้นฝาโอ้โห ออกนะครับ ลูกนี้สีชมพูทำออกนะครับเป็นลูกส่งของสีเหลืองครับครับ7 นาทีครับจะตีเสมอได้ไหมครับ ไงครับกรรมการครับฟาวล์ครับ เล่นต่อแล้วครับกรรมการไม่ว่าแล้วครับถือเป็นลูกได้เปรียบครับ สีเหลืองนะครับสีเหลืองได้ส่งบอลนะครับ สีเหลืองส่งมาครับเอา ยังไงครับโอ้ โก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  เสมอ2-2ครับโกโก้ ครับเอา สีชมพูครับสีชมพูมาทางนี้คนหนึ่ง สีชมพูครับสีชมพูมาทางนี้ก่อนครับเขี่ยบอลก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปครับ ตอนนี้สกอร์เสมอกันที่2-2ครับคู่ชิงชนะเลิศนะครับคู่ชิงชนะเลิศ เดี๋ยวครับรอสัญญาณนกหวีดก่อนครับรอสัญญาณนกหวีดก่อน ครับ ต้องอุ้มข้ามมาเลยครับต้องอุ้มข้ามมาเลยครับ ครับเปิดแล้วครับเปิดลูกนี้ครับยังอยู่ครับ ยังไงครับยังไงครับบอลอยู่ตรงไหนเอ่ย บอลอยู่ตรงไหนเอ่ยออกไปยัง บอลออกไปยังผู้รักษาประตูครับลูกนี้ครับนี่ครับออกบอลออกข้างครับสีเหลือง สีเหลืองมาแล้ว ติดสีชมพูสีชมพูไปเอง แหวกไปเองครับจะแหวกไปเองครับสีชมพู ลูกนี้ออกนะครับ เอาลูกเตะมุมนะครับเป็นลูกเตะมุมของสีชมพู สีชมพูเปิดเข้ามาข้างในครับ ยังไงครับโอ้โหนี่ครับ super save ครับ ผู้รักษาประตูครับเปิดบอลเร็วนะครับ เปิดเร็วเด้งมาแล้วครับเอาเด้งมาแล้วสีเหลืองสีเหลือง นี่ครับโดนสีชมพูสกัดอยู่ครับ นี่เตะออกไปเลยครับนี่ครับ เราอาจจะได้ดูลูกโทษหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับตอนนี้สีเหลืองเปิดบอลครับ เปิดเข้ามาข้างในครับนี่ครับสีชมพู ออกไปสีชมพูยังไงครับ อยู่ที่สีชมพูสีชมพูกระชากลากเรือไปอยู่กระชากลากเรือไปอยู่ โดนสกัดออกครับ สีชมพูได้เปิดบอลครับ เปิดมาครับ ครับสีเหลืองสีเหลืองจะทันไหมจะทันไหมไม่ทันนะครับโอ้โห ออกจากผู้รักษาประตูครับส่งบอลให้ผู้รักษาประตู
ใจเย็นๆดูบอล
ครับ ที่เหลือออกนอกเขตครับออกนอกเขตก่อนออกนอกเขตก่อน ครับสีชมพูเปิดบอลไปแล้วทันนะครับทันนะครับทันนะครับโอ้โหนี่ลูกนี้ล็อกอยู่ครับแหวกไปเองครับ แหวกไปเองครับโอ้โหติดคนสุดท้ายครับ ติดคนสุดท้ายเลยครับ ดีอะไรครับ สีชมพูนะครับสีชมพูได้เปิดบอลนะครับ เปิดมาแล้วครับสีชมพูเปิดมาแล้วเปิดให้สีเหลือง เอาลูกเดียวครับเอาอย่างเดียวกลับไปกลับไปกลับไป โอ้ ออกหลังนะครับ สีชมพูเปิดให้สีเหลืองแค่แล้วครับ เอาไปลูกเตะมุมนะครับเตะมุม สีเหลืองเปิดบอลครับลูกนี้ยังไงลูกนี้ยังไงลูกนี้ยังไงโอ้ ไม่ตรงนะครับออกหลังครับ ให้ประตูครับให้ประตูเอาให้ประตู เอาให้ผู้รักษาประตูเปิดบอลครับ เอาครับออกนอกเขตแล้วสีชมพูเปิดบอลไปแล้วครับ สีเหลืองสีเหลืองยังไงโอ้สีเหลืองลูกนี้เอ้ยลูกนี้ติดครับโอ้โหลูกนี้ ยังไงครับสีชมพู อยู่ตรงไหนเอ่ยตอนนี้บอลอยู่ไหนเอ่ยบอลอยู่ไหนเอ่ย แล้วสีเหลืองเอาออกนะครับ เป็นสีชมพูครับสีชมพูได้ส่งบอล ผู้ชิงชนะเลิศครับฟุตบอล7 คนครับ เปิดออกไปครับยังอยู่เอายังอยู่ไหนอยู่ที่สีเหลืองสีเหลืองจับบอลไว้ก่อน เตะออกข้างเลยครับ สีชมพูครับสีชมพู สีชมพูงงครับงงครับงงอยู่ครับ เตะให้สีเหลืองแล้วครับ ครับลูกโทษนะครับนักกีฬานั่งอยู่ในสนามนะครับนักกีฬานั่งอยู่ในสนามเลย